สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมแล้วครับนาย Despadoz กับเกมโปเกมอน Black นะครับกับ part ที่แปดแล้วฮะครั้งที่ครั้งที่แล้วก็ อ่าไปจับโปเกมอนมากะจะจับไอตัวแดงๆหน่อยที่บอกเขาก่อนไอ้มันหาไม่เจอครับไม่รู้ทำไมก็เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปแทนแล้วกันใน ที่จับไปพัดก่อน อ่า เดี๋ยว repel อยู่ไหน นี่ใช้ repel ครับแล้วเดินออกไปอย่างสบายใจครับ อืม อ่าครั้งนี้เราจะไปบู๊กันนะครับที่ไหนก็ไม่รู้ฮะ ก็ ต้องมาคอยดูกัน ไม่เอาแถวนี้เรายังไม่อยากสู้ครับ หลบได้หลบไปก่อนครับ หลบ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 นี่ เป็นการหลบขั้นเทพ อ้อ โอ้ย เฮ้ยเฮ้ยบังบังโอ้โห ข้างหน้าที่เราสู้ไปแล้วครับเราต้องไป เมืองข้างหน้า โอ้ เฮ้ยเมืองอะไรอ่ะ ทีมพัดมา ประมาณว่าจะยึดโปเกมอน daycare มัน ที่เราฝากโปเกมอนอ่ะเออ เฮ้ยไม่ใช่ Strong Trainer โอ้โหโปเกมอนกำลัง ปวดหัวเลยนะเนี่ย พาไปกินยาพาราก่อน โอ้ สู้ของคนปะวะ อ๋อสู้คนเดียวโอเค เมืองนี้เมืองนี้มี daycare ด้วยเหรอ รับเลี้ยงโปเกมอน โอ้ กำลังอยากได้ เจ็บมากเจ็บมาก เฮ้ยเบียงก้า Big Stadium อ่ะ ตรงนี้น่าจะเป็นเมืองใหญ่ครับ มีอะไรหลายๆอย่างนะก็ อย่างน้อยคงจะมียิมอ่ะเนี่ย นะ เราหา อ่า นี่ แล้วปุ่มอะไรกดเนี่ย โอ้ ได้แล้ว ว้าวมีเปลี่ยนเพลงด้วย โอเคครับแบบมัวไร้สาระเลย ก็ เราไปฮิวโปเกมอนก่อนเลย แล้วก็ซื้อของครับหลังจากเก็บเงินมาสักพักใหญ่ครับ โปเกมอนของเราก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ ไม่ใช่เสร็จสมบูรณ์ดิได้เลเวลมาพอสมควรนะครับ อ่าซื้อยาซื้ออะไรพวกนี้โปเกบงโปเกบอลอะไรอย่าเพิ่งไปซื้อมัน hyper hyper แพงอะ ซื้อนี้ก่อนแล้วกัน อ่า ซื้อสิบอันนะครับเผื่อไว้ มียาอะไรอีกไหม นี่ Super Repel ทำให้เราก็เหมือน Repel ครับแต่เพิ่มระยะการเดินให้มากขึ้น นี่ Escape Rope สำคัญมากครับนี่ตอนลงถ้ำครับเผื่อเราลืมทางออกครับว่าออกทางไหนครับ หรือว่าออกไม่ได้ครับก็ทางนี้ครับ Escape Rope ครับ ยอดครับ เป็นอะไรที่ Amazing มากครับ ไร้สาระไปเรื่อยนะ อ่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับต้องมาทำอะไรบ้างเนี่ย นี่ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเขาเลยครับ นะ นี่น่าจะเป็นยิมหรือเปล่า เออเป็นพิพิธภัณฑ์ เฮ้ย Battle Subway Battle อะไร สู้ตรงแบบ รถไฟอย่างเงี้ยฮะ อ้าว หนุ่มปริศนาพ่อหนุ่มผมสลวยครับ พาเราไปไหนเนี่ย พาเราขึ้นขึ้นสวรรค์ <laughs> ทำไมเสียงมันอืดจังเลย เออ อ่ะ มันต้องบอกนายกับ มันบอกนายนะเออฉันเป็น ไอ้พระราชาของทีมพัดมา เออแล้วไง เกตซิต บอกให้ฉัน ออกมาทำงานกับเขาเพื่อปกป้องโปเกมอน จริงเลย ฉันว่าโปเกมอนโลกนี้ Exist นี่อะไรจำไม่ได้ครับโง่อังกฤษ Exit ช่างมันนะ ท่านหัวหน้าเอ็น คุณยังปลอดภัยดี ไม่มีปัญหา นี่แค่ คนที่มาพาช่วยปกป้องโปเกมอนน่ะ อะไร นะ แค่ให้ทำตามไม่ทำตามอ่ะให้ตอบแค่นั้นใช่ไหมเออตอบไม่ก็ต้องสู้ถ้าตอบใช่ก็ต้องสู้หรือเปล่านี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ไม่ใจสู้มัน อ่า กระจอกครับ ยังไม่พัฒนา อะไรๆก็กระจอกไปหมดครับ โห อี พี ยังกะ อะไรก็โอ้โหเนี่ยตัวนี้อยากได้มากเลยดารุมะ ดูครับไอตัวแดงๆนะครับที่มัน หน้าเหมือนตุ๊กตาดารุมะตุ๊กตาลมลุกครับ เนี่ยอยากได้อ่ะ มันเป็นอะไรอะอะไรวะ โปเกมอนที่ สารพัดประโยชน์มากครับโหดูดิ happy หำเลยครับ ต้องบอกเลยว่าเจ็บครับไม่ไม่ happy ครับ เนี่ยเป็นธาตุไฟอ่ะมันใช้ประโยชน์ได้เยอะครับ โอ้โหติด burn อีกโอ้เปลี่ยนโปเกมอนก็ได้ ถ้ามันจะโหดขนาดนี้ นี่ตัวนี้ไปตัวนี้ธาตุน้ำ ไฟพันเหรอไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เป็นไรไม่เป็นไร อู้ใช้แรงใช้ได้เนี่ย เอาเลเซอร์ ลาเซอร์เชล โอ้โห อี พี รู้สึกต่ำต้อย แต่แคกกี้ผมรู้ว่าเป็นตัวไอ้นั่นอะไอ้ที่เคยเห็นตรง เทไซอะ มันเป็นท่าต่อสู้ครับ ท่าต่อสู้ใช้ท่านกครับ นี่แอร์คัตเตอร์เลยครับตัดหำมัน นี่โอ้ก็แรงครับ เอาชิปแล้วครับโอ้โห ท่านี้โคตรเล่นคาเลยครับ มันเกรียนตรงที่มันเพิ่ม damage ให้เราครับดีอย่างหนึ่งเพิ่ม damage ให้เราแต่มันจะติดสถานะมึนหัวว่าสับสนอะไรอย่างนี้ มึนหัวแล้วมันแรงเลยนะมันตีตัวเองอะ โอ้ตายเลยอะ วู้อะไรเนี่ย ที่โมโมไปว่ามันโหดนักโหดหนาเนี่ย ไอตัวนกเนี่ย ไม่พูดดีกว่า รีเวนนะการแก้แค้นนะตบแม่ง อืม ถึงกับกรี๊ดเลย มีตัวเล็กไหม ซีจีซีจีลิฟ อ๋อ โปเกมอนฟอสซิลครับตัวนี้ ไซบีมโอ้จะตายไหมเนี่ยอย่าตายนะ ทำได้งี้ดิ ไหนลองโอ้ย อ่าแล้วไง Secret Power นี่เผื่อจะแรง ตึม โอ้โห ต้องบอกเลยว่าไม่ไหว สู้ไม่ไหวต้องตีอีกสองทีถึงจะ ข้ามได้ดังนั้นเราควรจะทำอย่างนี้ครับ หา นี่ฮะชุบชีวิตครับ ชุบตัวนี้เลยครับ เราไม่ต้องสนใจอูดิโน่ครับนี่ ยาครับมีครับเหลือเฟือครับ ชิบหายไม่ต้องครับ นึกว่าจะเพิ่มมาเลือดได้น้อยครับ Air Cutter ถ้ารุนแรงยิ่งหนักครับ อยากได้ตัวเนี้ย ดูท่าจะโกงดิ นี่ Water Pulse เลยครับถ้า จัดหนักจัดเต็ม โอ้โห รุนแรงจริง ตายซะนะโอ้เป็นฟอสซิลแพ้ธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ย เสียง ฮะยี่สิบเก้าแล้วครับ อย่าสมาสักสามหกสามเจ็ดนี้คงจะเปลี่ยนแล้วล่ะไม่ก็สามห้าครับประมาณนี้เนี่ย ฉันจะโค่นแชมเปี้ยนแล้วก็เป็นซะเองนะ ฉันไม่ชอบทุกอย่างเลย เปลี่ยนเทรนเนอร์ อาจจะ ทำให้โปเกมอนเป็นอิสระเทรนเนอร์ ถ้านายอยากทำด้วยก็บอกแล้วกัน ไปที่โปเกมอนลีกพยายามและหยุดฉันให้ได้ น่าจะประมาณนี้ฮะ ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์ครับ อย่างแรกครับโปเกมอนเจียนตายทุกตัวเลยครับ บางตัวก็ตายไปแล้วด้วยครับ โอ้โห พ่อหนุ่มผมสลวยนี่โหดจริงๆครับ เข้ามันวันสามสี่รอบครับ เพื่อสุขภาพโปเกมอนของเราครับ ยิมเมืองนี้น่าจะเป็น ยิมพวกธาตุพิษป่ะ น่าจะใช่นะ ตามที่ ดูคนอื่นเข้ามา <laughs> ดูสปอยมา เราไปเช็คให้แน่ใจครับ ว่า ยิมอยู่ไหน นี่ครับ musical ครับ น่าจะใช่อันนี้นะ เพราะว่าหัวหน้ายิมเมืองนี้เป็น นักดนตรี เออ น่าจะอยู่ข้างในเปล่า ใจที่ได้พบพวกเธอเออฉันต้อง ต้องพูดกับพวกเธอสองคน เหมือนกับเฟ phenomenal อะไรวะ Fashionable do you want to มันแต่งตรงแต่งตัวอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ กระติกข้าวอ่ะ พอปเคส ไอ้นั่นนะวะ กระติก <laughs> ไม่ใช่กระติกดิ ไอ้ที่แต่งหน้า อะไรให้แต่งหน้าอะไรเนี่ย นี่แต่งอูริโน่เลยครับ <laughs> โอ้โห อือหือ โอ้โห นี่ <laughs> โอ้โห โอ้ยมันสนุกอะเนี่ย <laughs> โอเค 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 ลุคแฟนตาสติกอะดูสุดยอดดูดีอะ จริงอะ โอ้ ฉันไม่รู้เลย ฉันต้องทำยังไง แต่งตัวโปเกมอนไปร้องเพลงอะ โปเกมอน musical ลองดูดิ อืม เฮ้ย ยังไม่ได้มองเลยอ่ะ อะไรวะ เป็นเหมือนแบบภาคของนั้นป่ะ ภาคเอเมอรัลอะไรเงี้ย เออ ภาครูบี้ซัฟไฟอ่ะ อ่า มันจะมีให้ประกวดครับ ครั้งนี้ต้องแต่งตัวดีๆหน่อย อ่า เป็นนักร้องครับ นี่ใช่นักร้องหรือเปล่า นี่ไม่แน่ใจ ให้มันถือข้างล่างไม่ได้อะโอเค งั้นไม่เอา อืม <laughs> นี่มีไทยใส่ด้วย มีอะไรอีกไหม ไม่เหลือแล้วนะ โอเค โอเค ไปเลย ไปเลย <laughs> part นี้เขาคงจะต้องมาร้องเพลงให้เขาดูครับ อืม เป็นไอดอลฮะ เออ อะไรเนี่ย <laughs> โอ้ ก็ดู เป็นน่ารักไปอีกแบบแล้วโอ้ นี่ อันนี้ โอ้โห ไอตัวสองอะไรเนี่ย เป็นรู้สึกเป็นจะเป็นมินิเกมให้เราเล่นนะ แต่งตัวฮะ ว่าใครจะชอบอะไร แน่นอนเขาคงจะไม่ชอบเราแน่เลย นี่ฮะ แต่ละคนเขาก็เริ่มโชว์ท่าทางโยนของโยนของครับ อืม โดดไปโดดมาก็ตามสไตล์โปเกมอนก็ทำอะไรไม่ได้มากครับ ไม่เป็นไรฮะ ก็ดูเอาไปพอหอมปากหอมคอครับ แล้วเมื่อไหร่มันจะจบนะฮะ นี่ฮะหมุน โอ้โห Wrecking Ball ครับ Wrecking Ball แล้วก็หมุนนะ โอ้ โอ้โห อะไรเนี่ย <laughs> เดินไปครับ หมุนครับ โอ้โห เดินไหมครับ หมุนครับ โอ้โห เป็นทักษะที่ติดตัวมาแต่เกิดหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ ตื้อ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  อ่า มาดูกันว่า ครั้งนี้เรา ใครจะเป็นผู้ชนะครับ ไม่ใช่เราครับ ดูที่อูดิโน่จะชนะหรือเปล่าครับ ตบมือครับ อ่า หอมปากหอมคอ You want to display No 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 ขอ ให้ของอ่ะ Head up boss very cool so cool very elegant ดูดีให้ elegant นะ very cute น่ารักเหรอแล้วให้ของได้ยังครับลุง ขอบคุณทุกคนมากนะสำหรับ งานเป็น คนแสดงวันนี้เขาให้ของอะไรผมบ้าง ไม่ให้ของเลยเหรอ โอ้ <coughs> เอาเป็นว่าครับ part นี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ เดี๋ยวมาต่อกัน part หน้าครับว่าเราจะไปสู้ยิมหรือเปล่า หรือจะไปทำอะไรนะก็อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ด้วยนะครับ อ่าเป็น combo เลยครับ โอ้ยนอนได้แล้วครับ เออ ไปไล่เขานอนนะ โอ้โหอะไร ตอนนี้ก็ดูกันไปครับ ตอนนี้เราถ่ายตอน เที่ยงคืนสิบเจ็ดนาทีครับ ง่วงนอนขี้หายเลยครับ เราก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ